สวัสดีครับ สวัสดี FC ของมหายศพาเที่ยวครับ วันนี้มหายศจะพาเข้าชมวิมาน แห่ง จุดเรืองแสงแลนด์มาร์คของอุบลราชธานีครับ เข้าไปชมบรรยากาศภายในจุดเช็คอินโซนเรืองแสง นะครับ ที่สำคัญคืออยู่ที่วัดภูพร้าวอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี นะครับ เป็นสถานที่เรืองแสง ถ้าพร้อมแล้วไปชมบรรยากาศข้างในกับมหายศพาเที่ยวเลยครับ เข้ามาข้างในโอ้ได้บรรยากาศครับ เป็น บรรยากาศของ โซนเรืองแสงนะครับ ที่รายล้อมด้วย เทียนนะครับ ทำจากเทียนเป็นเทียนที่ ทำเป็นรูปลวดลายดอกไม้ แล้วก็สีสันต่างๆ นี่คือเทียนครับพี่น้อง นะครับ อยู่ที่ สุนีทาวเวอร์นะครับ สัปดาห์ หนังสือนะครับ อุบลบุ๊กแฟร์ ครั้งที่ 13 นี่สวยงามมากเลยครับ กับบรรยากาศนี้ ขออนุญาตนะครับ นำเสนอเป็น ภาษา ทั้งไทยทั้งอีสานให้ ทุกท่านได้ รับชมกับบรรยากาศสวยๆนะครับ ถูกตกแต่ง ด้วยสีสันที่สวยงามตระการตานะครับ นี่คือโซนเรืองแสง
สีฟ้าเต็มไปหมดเลย
ครับโซนเรืองแสง ก็จะมีเด็กนักเรียนเข้ามาชม นะครับ สวยงามมากๆเลยครับ กับบรรยากาศไปชมกับมหายศพาเที่ยวครับ แต่ละโซนแต่ละโซนก็จะมีบริเวณที่ถ่ายภาพนี้คือโซนของอวกาศ นะครับ โซนของอวกาศเรืองแสงนะครับลงไปเลยนี่ก็มีนักเรียนเข้ามาชมบรรยากาศ นะครับนี่เรืองแสงสวยงามมากเลยนะครับ สวยงามถ่ายรูปลูกถ่ายรูปได้บรรยากาศมากเลยครับนี่คือบรรยากาศครับ ก็เป็น โลกจำลองที่นักเรียน แต่ละโรงเรียนก็จะมาชมนะครับ เป็นหมู่เป็นคณะที่สุนีทาวเวอร์ครับ อุบล บุ๊กแฟร์ครั้งที่ 13 หรือว่าสัปดาห์หนังสือ ซึ่งก็มีการจัดนิทรรศการออกร้านการแข่งขันต่างๆ เยอะแยะมากมายเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่สำคัญ นะครับ ที่ทุกปีก็ได้จัดมาแบบสวยงามครับ ตระการตามากเลยครับ ตระการตาได้บรรยากาศนะครับ นี่คืออุบลบุ๊กนะครับของการจัดกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมการอ่านหนังสือ นะครับ ก็จะมีห้างร้าน หนังสือสำนักพิมพ์ต่างๆ มาจัดที่สุนีทาวเวอร์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เริ่มมา 2-3 วันยังมีอีกครับ ตลอดสัปดาห์ ที่ทุกท่านนะครับ นักท่องเที่ยวสามารถมาชมได้เลยครับ เอา ไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับ เป็นโซนของการโชว์การวาดภาพสะท้อนสี ศิลปวัฒนธรรมความเป็นมาของชาวอุบลราชธานีครับ ไม่ว่าจะเป็นผาแต้ม นะครับ แล้วก็ หอไตรวัดทุ่ง สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือพระพุทธศาสนาที่ยังคง นะครับ เหนียวแน่นที่อุบลราชธานีวัดพระบรมธาตุ เจดีย์ศรีมหาโพธิ์นะครับ เรืองแสงนะครับ นี่คือภาพครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่สวยงามครับ ว่าตกแต่งนะครับเป็นลายเทียนในประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาอุบลราชธานี อันนี้ก็อีกภาพหนึ่งสวยงามมากๆเลยครับท่านผู้ชม สวยงามมากๆเลยครับนี่ เป็นการวาดภาพด้วยสีสะท้อนแสง ถูกจัดตกแต่งเป็นโซน ที่สวยงามแห่งการโชว์ศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงามของชาวอุบลราชธานี เอาละครับ เอาละครับ มาโซนนี้ครับ โซนนี้ ก็เป็นอีกโซนหนึ่ง ของการแสดง วิถีชีวิตความเชื่อต่างๆ เทพพยดา นะครับ แล้วก็หมู่บริวารของสัตว์เล็กน้อยนะครับ สัตว์ในน้ำ สัตว์บนบก แล้วก็แสดงวิถีชีวิตของชาวอุบลราชธานี นะครับ ตั้งแต่ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ครับ นี่ ดูแล้วสวยงามมากๆเลยครับ เอา วันนี้ชมอิ่มตาอิ่มใจกับบรรยากาศ ของการจัดนิทรรศการการออกร้านต่างๆที่สุนีทาวเวอร์ครับ นี่คือภาพเขียนสี นะครับ บอกที่มาบอกเรื่องเล่าของชาวอุบล โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาและวิถีชีวิตที่ถูกสลักไว้ที่ผาแต้มที่ท่อนหิน ขนาดมหึมา แสดงวิวัฒนาการของมนุษย์ในสมัยก่อนที่มีความเจริญรุ่งเรือง นะครับ มีภาชนะ มีการใช้ชีวิตวิถีชีวิตของคนโบราณในสมัยนั้นครับ วันนี้ก็เป็นธรรมชาติน้ำตกแสงจันทร์ นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นการลงภาพสะท้อนแสง ที่สวยงามครับ นี่ได้อรรถรสได้บรรยากาศ นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับที่ ติดตามรับชมฝากกดไลค์กดเลิฟนะครับ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ มหายศพาเที่ยวในการนำเสนอเรื่องราวต่างๆของชาวอุบลราชธานีครับ นี่คือการแสดงศิลปวัฒนธรรม ของอุบลราชธานีถ้าพรรณนาแค่1ปีไม่จบครับ สถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ศิลปวัฒนธรรม เชิงธรรมชาติ ธรณีวิทยามีเยอะแยะมากมายครับ วัดเรืองแสงหรือวัดภูพร้าวอำเภอสิรินธรครับ ยังคงสวยงาม และพระบรมธาตุเจดีย์ศรีมหาโพธิ์ที่จำลองจากประเทศอินเดีย นะครับ นี่ก็อีกภาพหนึ่งครับ แล้วก็ นำเสนอถึง รถรางหรือรถไฟ นะครับ ที่สิ้นสุดที่อุบลราชธานีนะครับ สายอีสานใต้ ก็จะได้นำเสนอ วิถีชีวิตศิลปะวัฒนธรรมที่สวยงาม ไปชมบรรยากาศด้วยกันครับ อันนี้บูธนี้เป็นการลงสีผสมผสานกับศิลปะ จากต่างประเทศนะครับ ลงแล้วได้สวยงามครับ นี่คืออีกบรรยากาศหนึ่งครับ สวยงามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ และที่สำคัญก็คือนะครับ ลูกโลกขนาดใหญ่นะครับ ที่มีกวาง นะครับสองตัวน่ารักน่ารักอยู่หน้าโลกครับ นี่เรามาสร้างโลกไปพร้อมๆกันครับ ขอบคุณ FC ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ ที่เข้ามาชมนำเสนอ กับโลกแห่งอนาคตโซนเรืองแสง ที่สำคัญคือสัญลักษณ์ของอุบลราชธานีที่วัดภูพร้าว วัดเรืองแสงและที่สำคัญ คือเทียนที่แกะเป็นรูปลวดลายต่างๆ นี้คือเทียนที่ ลงหลากสีเป็นรูปดอกไม้กับบรรยากาศของอุบล บุ๊กแฟร์ครั้งที่ 13 สุนีทาวเวอร์ อุบลราชธานี ขอบคุณและสวัสดีครับ